ครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเกิดขึ้นแน่นอนแกนนำออกมาแกนตามออกมาเต็มถนนเหมือนเดิม คุก มันขังเราได้แค่ร่างกาย ผมอยู่ในคุกผมพยายามนอนคิดถึงวิธีการ ที่จะต่อสู้ของพวกเรา คิดหาทางแพ้คิดหาทางลงหาไม่เจอ เมื่อคนรุ่นใหม่มันตื่นตัวจนแทบจะเป็นเอกฉันท์ คนอายุ10 ขวบไปจนถึง30มีมติเอกฉันท์ว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง มันไม่มีทางที่จะแพ้เหมือนอดีตต่อไปและยิ่งมีพี่ป้าน้าอาที่มีประสบการณ์ที่โดนทำร้ายจากอดีตมาร่วมเดินเคียงข้างแล้วปิดประตูแพ้แน่นอนครับพี่น้อง มีเพื่อนเราอีกหลายคน ยังอยู่ในโรงพยาบาล เพนกวินรุ้งไม้ ทุกคน พร้อมที่จะออกมาสู้อีกครั้งหนึ่ง อยากให้ทุกคน ตระหนักแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง ต่อไปนี้ ถ้าจะมีผู้นำ การต่อสู้ระลอกใหม่ ถ้ายึดหลัก ต่อสู้เพื่อเสรีภาพเพื่อความเสมอภาคด้วยความสันติอหิงสาเพื่อประชาธิปไตยที่แท้จริงทุกคนที่ต่อสู้บนเงื่อนไขนี้เป็นผู้นำทุกคน ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องทุกคนที่มาให้กำลังใจวันนี้ เป็นอ้อมกอดที่อบอุ่นมาก ตอนจะออกมา เจ้าหน้าที่พามารอตั้งแต่2 ทุ่ม ไอ้เราก็หวั่นใจว่าเที่ยงคืนเนี่ย มันจะมีคนรอรับอยู่หรือเปล่า แต่พอออกมาแล้วมันรู้สึก ตื้นตันแล้วก็ ปิติ มีกำลังใจอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แววตาในวันนี้มันเป็นแววตา ของคนที่พร้อมจะสู้ด้วยกัน เป็นแววตาของคนเมื่อวันที่ 14 ตุลา ที่ผ่านมา เป็นแววตาของคนที่เป็นราชประสงค์วันที่ 15 แววตาของน้องๆมัธยม คือแววตาที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับรถฉีดน้ำและแก๊สน้ำตาของเจ้าหน้าที่ สุดท้ายครับ ผมขอบคุณทุกคนคือวันนี้ ตอนอยู่ในเรือนจำนึกถึงหน้าใครว่าเขาจะมาหรือเปล่า ปรากฏว่ามาทุกคนมาทุกหน้า ถ้าไล่ชื่อไล่ไม่หมดนะครับ เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนเพราะว่าตื่นเต้นจะออกศาล ตื่นเต้นที่รู้ว่าจะได้ออกมาร่วมต่อสู้กับพี่น้อง ขบวน ระยะเวลา 20 วันที่ผมติดคุกไป ขบวนมันเปลี่ยนไปมากเปลี่ยนจนผมไม่น่าเชื่อว่า จะได้เห็น ในชีวิตของตัวเองจะได้เห็นโมเดลการต่อสู้แบบนี้ จะได้เห็นการชุมนุมแบบดาวกระจายแบบการต่อสู้ตามสถานีรถไฟฟ้า จะได้เห็นการ์ดของน้องๆมัธยม เราไม่คิดไม่ฝันว่าวันนั้นมันจะมาเร็วขนาดนี้และถ้าพี่น้องสังเกตสีหน้าของใครบางคนเขาเริ่มวิตกกังวลแล้ว เขาเริ่มวิตกกังวลแล้ว ประยุทธ์ ไปภาคใต้วันนี้ ไม่มีสง่าราศีของคนเป็นนายกอีกแล้ว ก็แลกกัน ผมออกมาข้างนอก วันพรุ่งนี้ประยุทธ์มันก็ต้องเข้าไปข้างใน ในฐานะกบฏของบ้านเมืองนี้ ยินดี กับพี่น้องสื่อหลายๆสำนัก ที่เกือบจะโดนปิดเพราะมาถ่ายทอดเสียงของพวกเรา ถ้ามีโอกาส เราจะได้ไปขอกินข้าวไปขอกินดื่มเพื่อขอบคุณพี่น้องสื่อปรบมือให้พี่น้องสื่อมวลชนหน่อยครับ เดี๋ยวให้พี่เอกพูดนิดนึงนะครับแล้วก็เราก็จะแยกย้ายกันไปพักผ่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ยังมีงานอีกเยอะให้เราต้องทำยังมีการต่อสู้อีกเยอะแต่วันนี้เรี่ยวแรงมันอยาก ถ้าเป็นไปได้อยากไปทำเนียบแต่อยากไปทำเนียบตอนนี้
ขอบคุณครับผมคือ ปี 53 ก็เคยมีม็อบในลักษณะอย่างนี้มาก่อน แล้วปรากฏว่าพอปี 54 ผมก็โดนคดี 112 นะ แล้วก็เข้ามาอยู่ในนี้ แต่ตอนนั้นน่ะขบวนการของม็อบอาจจะไม่เหมือนในลักษณะของทุกวันนี้ ในยุคนั้นคนที่เข้ามา 112 เนี่ยแทบจะไม่มีใครเป็นข่าว แทบจะไม่มีใครรู้จักเลย เข้ามาอย่างเงียบๆอยู่อย่างเงียบๆออกไปอย่างเงียบๆตอนนั้นก็คือผมก็มาอยู่อย่างเงียบๆจนแทบจะนึกว่าก็คือมองไม่เห็นอนาคตว่าจะได้ออกในเร็วๆ แต่พอครั้งนี้เกิดขบวนการยุคใหม่ ขึ้นมามีม็อบขนาดที่แบบไม่แม้มีลักษณะที่ต่างจากตอนม็อบนปชปี 53 อย่างสิ้นเชิงพอครั้งนี้ ผมโดนคดี 110 ปุ๊บ ผมถามทนายแล้วบอกว่ายังไม่เคยมีใครโดนคดีนี้มาก่อนผมเป็นคนแรกในรัชผมในรัชกาลที่ 9 ผมโดน 112 ในรัชกาลที่ 10 ผมมาโดน 110 แบบผมว่าผมเป็นแค่ไม่กี่คนในประวัติศาสตร์เลยมั้งที่จะโดนลักษณะอย่างนี้แต่พอผมโดนคดี 110 ปุ๊บ วันที่ 15 มีข่าวออกมาว่าผมโดนหมายจับ 110 หลายคนโทรมาแสดงความเป็นห่วงหลายคนมาชวนให้ผมหนี แต่ผมยืนยันว่าไม่หนี ถึงแม้ว่าโทษนี้จะสูงมากถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตแต่ผมก็ยืนยันว่าไม่หนีเพราะผมเห็นม็อบที่ผ่านมาที่ผมเข้าร่วมแม้จะไม่ได้เข้าร่วมทุกครั้งก็ตามครั้งนี้ผมมั่นใจกว่าม็อบในอดีตผมมั่นใจว่าถ้าผมต้องติดคุกจะไม่เหมือนตอนที่ผมติดคุกใน 112 ผมมั่นใจว่า 110 เนี่ยผมเชื่อมั่นแน่ใจมั่นว่ายังไงผมต้องได้ออกจะไม่ติดคุกแบบเมื่อตอน 112 ที่ติดแบบติดยาวแล้วติดไม่มีใครติดแบบไม่มีใครรู้ติดแบบเงียบๆแต่ครั้งนี้ 110 ผมมั่นใจว่ายังไงผมได้ออกแน่ๆแล้ววันนี้ก็มาถึงเร็วกว่าที่ผมคิดซะอีกใช้เวลาแค่10 กว่าวันเท่านั้นเองได้ออกนั่นเป็นเพราะพลังของประชาชน นี่แหละที่ทำให้พวกเราเนี่ยยืนอยู่บนนี้ได้เพราะไม่ว่าเราจะโดนคดีกี่ครั้งกี่หน ทุกครั้งเราก็จะได้ออกเพราะพลังของประชาชนเราจึงมั่นใจว่าเราจะปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเรามีพลังของประชาชนคอยหนุนเราอยู่
ผมเห็นนักปราศัยคนใหม่แล้ว ผมลืมขอบคุณพี่น้องไปอีกกลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มที่สำคัญมากของขบวนในระลอกนี้ ผมเห็นคำประกาศ ของพี่น้องอาชีวะของพี่น้องเทคนิค ประกาศว่า จะยุติการตีกันจับมือกันชั่วคราวมาร่วมขับไล่ประยุทธ์กับพวกเรา นี่เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่จริงๆที่พี่น้องอาชีวะจับมือกันประกาศว่าถ้าประยุทธ์ไม่ออกไปจะไม่มีการตีกันอีก มาเป็นการ์ดให้เราด้วยนะครับมาเป็นการ์ดให้เราด้วย มันรู้สึก ขบวนเรามันมีความหวังมากๆอยากให้พี่น้องทุกคน ร่วมกันรู้สึกแล้วก็สู้ไปด้วยกัน ครั้งนี้ สำหรับผมผมคิดว่าเป็นครั้งสุดท้ายในการที่ออกมาต่อสู้อะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มีพี่น้องเราที่ภาคอีสานโดนคดี ผมได้ข่าวว่าหลังจากผมถูกอายัดกลับมาจากเชียงใหม่ ก็มีพี่น้องที่เชียงใหม่ โดนคดีอีกหลายคน ไอ้คดีนี่มาเราไม่กลัวครับ เราสู้ไปตามกระบวนการยุติธรรม มาเท่าไหร่แล้วก็ไม่กลัว เพราะเราเชื่อว่ายิ่งจับยิ่งประจานความชั่วร้ายของเผด็จการ ยิ่งจับยิ่งเป็นใบเสร็จของความอยุติธรรมของกระบวนการยุติธรรม ที่สำคัญ ยิ่งจับยิ่งทำให้ผมและน้องๆหลายๆคนแข็งแรงมากกว่าเดิม เหมือนได้ซ้อมมวยอยู่ทุกวัน อยู่ข้างใน ความคิดความฝัน ความรู้สึกทุกอย่างมันถูกเติมเต็มเมื่อออกมาอยู่ข้างนอก ผมขอบคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะครับพี่น้องครับ แล้วผมก็จะเดินทางกลับ พรุ่งนี้ มีว่าความคดีที่ศาลอาญาของพ่อน้องเชอ ย้ายมาจากศาลทหาร แล้วก็มาฟ้องต่อที่ศาลอาญาเดินเฉยๆทหารมันก็หาว่าผิด พรุ่งนี้ไปว่าความที่ศาลอาญา นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับแล้วก็ ที่ เติมเต็มกำลังใจให้กันนะครับ เวลาไม่มากช่วยชู3 นิ้วเพื่อยืนยัน เราจะสู้ไปด้วยกัน และก็ เมื่อ 18 คนของนักศึกษาออกมาจากคุกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีเอมมี่มีไผ่ 18 คนเนี่ยมันเป็นพวกลิงขโมย อยู่หน้าแดน2ก่อนที่มันจะเดินออกมาจากเรือนจำ18 คนชู3 นิ้ว ในแดน2นะครับและก็ท่องบทกวีของพี่วิสาขันทัพ ไม่มีอำนาจใดในโลกล่า ผู้ปกครองต่างมาและสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศหน้าเทิดทูน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินขอบคุณครับพี่น้อง
เดี๋ยวขอท่านนี้เรียกกับเกิดเป็นคำว่าปล่อยเพื่อนกูพวกเราชื่อร้องพร้อมกันนะจ๊ะ โอเค ใครมีไฟฉายเล่นกันได้เลยนะจ๊ะจัดไปเลยจ้า เหมือนไม่เป็นนักร้องเลยนะจ๊ะ ค่ะ วัยรุ่นเยอะจังเลยว้าว ครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันนะ ขอเปลี่ยนเป็นไก่เพื่อนกูนะจ๊ะ ปล่อยเพื่อนเรานะจ๊ะพร้อมหน้าใหม่นะ เดี๋ยวรอใหม่นะจ๊ะไม่เป็นไรจ้า